ขิงไข่ห้องก้นไปละลายมีเท่าไรใส่ลงไปเลยค่ะ ใบประกูดเขามีต้นเองไม่ต้องห่วงใส่ลงไปค่อยอาบน้ำแล้วได้นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ใส่ลงไป เดี๋ยวนี้ได้น่องบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องแล้วเบิ้ง อันนี้ขี้กูด ล้างสะอาดแล้วค่ะ ล้างสะอาดแล้ว นี่ค่ะล้างสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะบัดนี้ ของของมัก มักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อผู้ลางคนเพิ่นบ่กินเด้ตุข่อยกินเป็นตั้งแต่อีพ่ออีแม่สมัยแต่กี้อีพ่อโซนอีพ่อโซนอีแม่โซนตุข่อยมีควายหลายหลาย กินเป็นกินแต่ติ้งมันเล็บเล็บมันนะเล็บมันแกะออก เล็บมันแกะออกเอาไปปิ้งไฟค่ะพี่น้องมันก็อ่อนกินกึดกึดกึดเพราะนี่ค่ะ นี่ค่ะกสิต้ม เลยค่ะพี่น้องนี่ <laughs> เฮาอยากปรุงผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ชูรสใส่เกลือใส่หยังจักหน่อยเด้อค่ะเด้อใส่ก็ได้มันสินัวไปนำกันเที่ยววังหันข่อยหนึ่งเที่ยวนี้ข่อยสิต้มอีแม่ว่าต้มเอาเด้อมันจังนัวใส่น้ำมันว่าซั่นว่าอันหนึ่งแล้วมันหยดออกว่าซั่นว่า ข่อยก็เลยสิต้มนี่ค่ะพี่น้องก็ได้ เห็นบ่ เที่ยวนี้ได้น้องใหญ่ เที่ยวนี้ได้น้องใหญ่นี่ไข่สามันเด้นี่นี่ไข่สามันนี่ค่ะ นี่ นี่นี่นี่คือ นี่คือเป็นเนาะเป็นไข่สามัน นี่ไข่สามัน อันอันนึงนะมันสิเป็นหากกล้วยนี่ตัวนี้หากกล้วยค่ะ นี่เพิ่นเอิ้นหากกล้วยนี่ค่ะพี่น้องน้องควายเด้อค่ะเด้ออันนี้น้องควายบ่แม่นน้องงัวค่ะนี่น้องควาย ไปบกูดห้องข้างล่างแล้วจ้ะ น้ำใส่ลงไปเลย ธรรมดาเอาใบตองห้องบัดนี้อันนี้บ่เอาใบตองห้องสิไปเอานี่ไปไปข้างไฟ บ่ต้องปิดฝาเพิ่นว่าบ่ต้องปิดฝาค่ะนี่ ใส่น้ำลงไป นี่ค่ะ ไปเดี๋ยวไปต้มน้ำกันข้างล่างพุ่นต้มแก๊สข้างล่างจ้ะ ย้อนประมาณโอ้ยนี้กูไปเอง
เจ้ไปจัน
มันสิมาจุกจูจงกล้าห้าผ้าความเนี่ยก็สิช่วยแงอีกมึงอะ
เปิดไว้ทาแล้วแก๊ส
นั่น อ้าวบาทนี่ คุณละค่ะ เดี๋ยวมาแซ่บน้ำกันค่ะ หมอพระท่านปิดออกไปเดี๋ยวละตี
บ่ได้ปิดบ่
เออเฝ้าเด้อมึงบาทเนี่ยบ่บ่เฝ้าเซตมาหมาเด้
ก็สิบ่ สิบ่ได้เอาอู้มาแขนนอนเปล่า
เรื่องของมึงล่ะเอ้ยพี่น้องเอ้ย
หมาหังหลาย สะอ่อนข่อยสะอ่อนน้องมันใหญ่น้องมันนี่เนาะ
เด้อ เออ เลิกแล้วค่ำแล้วสะอ่อนสะอ่อนแล้วละเบิ่งเด้อ
บู บู
อืม
บูเมื่อปานใดก็บูไป เกือบโลแล้วเนาะเอาไป
พูดอะไฟไฟเฮาก็บ่ต้องแห้งเฮาบ่ต้องเล็งไฟแห้งค่ะ
คนละหมู่บ้าน
ไฟกลางๆค่ะ พี่น้อง ไฟกลางๆให้มันหุมบัดนี้ก็มันหมมันโหดโตแล้วเฮาก็พลิกลงเทียหนึ่งคนดูบ่ได้เลือดมันออก เลือดในโตมันได้ออกน้ำมันก็ดำ
อันนั้นกับอัน ใบมะกรูดกับจิงไข่ทั้งใต้แต่
อยู่ข้างล่างเต็มเบิดแล้ว นี่แหละค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไปกินน้ำกันของมัก
มักก็มักเหมิดเฮียนเหมิดซ่านนะติ
ของมัก ถ้าเด็กเล็กเด็กน้อยมาจากกรุงเทพเด้อหมอนี่สิใส่แช่เย็นไว้บาดเนี่ย
ใจเย็นไว้บ่โดนดอกข้าวเดียว
เออนี่มันวันที่เออ
มันก็สิมาวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดล่ะ
อีกสิบมื้อ
แมน
เอ๊ยอีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม
อีกประมาณแปดเก้ามื้อประมาณ
อืมมื้อนี้ก็ยี่สิบ
แต่ว่าแต่มื้ออื่นพญาใหญ่อีแม่ต้องเอาจังน้อยก่อนหมู่แล้วขอบคุณหลายๆค่ะ
ประธานไง
พี่น้อง
ประธานไง
ต้มน้องเพื่อ
ประธานไงต้องแหกก่อน
ต้องให้ต้องให้เปิดงานก่อนแล้วก็
อืม
เออ
จั่งว่า
<laughs>